ดีครับวันนี้ก็ผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับก็ คือผมก็ได้มือลั่นหลีกระดานห้องทดลองไป30 ruby นะครับผมก็มาเจอ กระดานนี้นะครับผมผมก็ถือว่าสวยสำหรับผมแล้วนะทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่มีกบดำอีกตัวหนึ่งแต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับผมคือเจคืออะไรนะเอลซ่าของผมเนี่ยบวก16แล้วนะทุกคนผมอยากให้ max เร็วๆนะก็มาเล่นกันนะว่าผมจะเสียแร่ม่วงกี่แร่นะครับผมคือก็ผมก็ <laughs> เสีย ruby ไป30 ruby เมื่อกี้นะรีหานะก็ได้กระดานนี้มานะผมก็มาอัดคลิปสุ่มเลยละกันเนาะ มาดูกันนะว่าจะได้เหมากระดานไหมทุกคนถ้าได้เหมาก็คงต้องเสียแร่เยอะมากเลยนะครับทุกคน โอเคอย่าได้มงนะทุกคนไม่เอานะขอเป็น มง <laughs> ไม่ขอมงแต่ว่าได้มงนะขอเป็นกบดำเลยได้ไหมจะได้ปิดจ็อบนะโอ้โหได้กบแดง โอ้โหผมต้องเหมาไหมเนี่ยทุกคนมา ตาตัดสินนะทุกคนว่าจะได้เหมาหรือไม่เหมานะโอ้โหได้เหมานะทุกคน ผมก็น่าจะต้องไป ย่อยแร่มานะผม โอเคนะครับผมผมก็ได้ไปย่อยรูน4ดาวกับ5ดาวมาแล้วผมก็ได้มา 25,000 เลยนะทุกคนเอาก็มาสุ่มกันเลยนะครับผมมาพอดีเลยนะผม3ตัวนะโอเค เรียบร้อยนะครับผม มาโอเคเดี๋ยวเรามาอัพเอลซ่ากันนะครับผมตอนนี้เอลซ่าผมบวก16แล้วนะทุกคน ก็ได้มา3ตัวนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับโอเค ยังไม่ max นะหากบเขียวนะครับทุกคนกบเขียวนะ8ดาวโอเคโอเคกบเขียวอยู่ไหนเอ่ยนี่ทุกคนตอนนี้บวก19แล้วนะทุกคนก็คือขาดอีกแค่1ตัวทุกคนโอ้โหผมจะหาจากไหนอีกเนี่ยทุกคน Ranger Pass ยังไม่ได้เติมนะทุกคนเดี๋ยวค่อยเติมนะโอเคส่วนแพ็กกบก็ มันต้อง login 3วันนะทุกคนถึงจะได้อ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยหาทางกันต่อไปแล้วกันทุกคนเอาบวก19ไปก่อนแล้วกันทุกคนง้อบวก19แล้วนะ โอเคนะครับก็ ตอนนี้ ruby ลดลงอีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> ก็น้องเอลซ่าตัวเดียวนะทำให้ผมเสีย ruby ไปเกือบ200นะทุกคน ทำให้แบบโอ้โหซีรีส์ดอง ruby ผมนี้แบบรู้สึกปั่นป่วนเลยนะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะดองจริงๆจังๆแล้วนะครับผมก็ขอปั้นเอลซ่า max ก่อนละกันก็รีไปอีก40 ruby นะครับผมก็เจอกระดานนี้นะก็พอดีเลยนะครับผมเอลซ่าผมจะได้ max สักทีนะทุกคน ผมก็ต้องขออภัยอีกทีนึงครับผมสำหรับการที่ผมทำคลิปดอง ruby แต่ว่าผมเอามาใช้เลื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่า มันก็เป็นเหตุผลของผมนะครับผมเพราะว่าผมต้องการให้เอลซ่า max เนาะจะได้แบกผมขึ้นลีกสูงๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาอัพกันเลยนะครับผมเอลซ่านะทุกคน ผมว่าผมจะเริ่มดองจริงๆจังๆแล้วนะผมหลังจากที่เอลซ่า max นะเพราะว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ผมสุ่มแล้วนะทุกคนสำหรับเดือนหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดือนหน้าก็เป็นตัวปกติก็ไม่สุ่มนะส่วนเดือนธันวาผมคิดว่าน่าจะใช้แค่ ruby เปิดแล้วนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิน่าจะใช้แค่ตั๋วกาชานะครับทุกคนรูบี้น่าจะไม่สุ่มแล้วนะผมน่าจะเก็บแบบจริงจังแล้วแหละทุกคนผมสัญญากับตัวเองแล้วนะว่าผมจะเก็บแบบจริงจังแล้วนะครับทุกคนก็ผมสัญญากับทุกคนด้วยนะว่าผมจะ ไม่ใช้ ruby เรื่อยเปื่อยแล้วนะครับผมก็ทุกคนก็ต้องสัญญากับผมด้วยนะว่าเราจะดอง ruby ไปด้วยกันนะผมเราจะไม่ทิ้งกันไว้กลางทางหรือว่า มือลั่นก่อนกันนะครับผมโอเคตอนนี้เอลซ่าผมก็ max แล้วนะครับผมสำหรับร่าง ultra นะก็ skill ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวรีเป็น hyper เลยไหมทุกคนไม่ใช่รีเขาเรียกว่าอะไรสลับนะครับผม ก็สลับเลยนะตัวจุติผมได้หาไว้นานแล้วนะครับผมก็สลับเป็น hyper master เลยนะครับผมก็เก่งอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับทีมผมนะก็ได้ตัว damage ธาตุไม้มาเข้าทีมแล้วนะครับผมก็ max เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจเดือนนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคือเรียบร้อยเลยทุกคนก็เดือนนี้ก็ไม่มีภารกิจอะไรอีกแล้วนะนอกจากดอง ruby ไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่านัตสึก็ max แล้วเอลซ่าก็ max แล้วนะไม่น่าเชื่อว่าจะทำ max 2ตัวภายในเดือนเดียวนะทุกคนก็ถือว่าสุดมากเลยนะเอลซ่านะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ทีมผมก็โอ้โห max เกือบทั้งทีมนะทุกคนขาดแค่นักพนันมือโปรนะผม ตัวนี้ก็ไว้ก่อนละกันไม่มีกบอัพนะผมทุกคนหลังจากที่เราปั้นเอลซ่า max ก็มารับ ruby กันนะผมนี่นะก็ร่าง ultra ตัวหนึ่งนะก็ได้มา5 ruby นะครับผมมาชดเชยที่ผมสุ่มไปอย่างเยอะเลยนะเป็นรีกระดานห้องทดลองนะก็ตอนนี้มี ruby 40แล้วนะผม ก็น่าจะเก็บยาวๆแล้วนะครับผมเก็บแบบจริงๆจังๆแล้วนะสำหรับ ruby ของผมเดือนนี้นะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเล่น PVP กันนิดหน่อยละกันนะผมหลังจากที่เอลซ่าของผม max แล้วนะครับผมไททาเนียเอลซ่านะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะอัปเกรดทีมผมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะผมหลังจากที่ คือผมจะค่อนข้างแพ้ตัวที่มีธาตุน้ำมากๆนะครับผมหลังจากที่ผมได้ตัวนี้มาก็คือเรื่องปัญหาตรงนี้หายห่วงแล้วนะทุกคนก็คือชินจังรูเดียสอะไรพวกเนี้ยบอสเคอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยกลัวแล้วนะทุกคนก็คือเล่นง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับผมทีมผมนะก็คือโอ้โหทุกคน เห็นอะไรไหมครับเรืองแสงแวววับนะครับผม9ตัวเลยนะทุกคนขาดแค่โคนี้น้ำพันมือโปรตัวเดียวนะก็มารอลุ้นกันนะว่า น้องแกเนี่ยจะมีโอกาส max ไหมนะครับก็เดี๋ยวไปดูกบดำเดี๋ยวไปดูกบม่วงนิดนึงแล้วกันทุกคนขอนอกเรื่องหน่อยนะ ก็ตอนนี้กบ hyper ของผมมี5ตัวนะครับผมแล้วก็ร้านค้ากิวยังไม่แลกนะครับผม6ตัวแล้วก็พาร์ทยังไม่ได้เติมนะครับผมเป็น7ตัวนะสำหรับเดือนนี้ทุกคน ก็คือเดือนนี้สามารถหากบม่วงได้7ตัวเลยนะทุกคนก็ขาดอีกกี่ตัว13ใช่ไหมทุกคนคือเดี๋ยวผมลองคำนวณเล่นๆก่อนนะครับผมคือตอนนี้เดือน10ใช่ไหมได้มา7ตัว ได้สูงสุด7ตัวนะครับผม ถ้าเกิดเดือน11ได้อีก3ตัวเดือน12ได้อีก3ตัวเป็น6ตัว 6 ตัวบวกตอนนี้อีก7เป็น 13อ่ะแปลว่าปีนี้ผมจะมีกบม่วง 13 ตัวนะครับผมอ่ะ แล้วก็ปีหน้าถ้าเกิดผม ทำนู่นนี่นั่นก็ได้ 16 โอ้โหทุกคนผมจะ max แสงมืดอีกทีหนึ่งประมาณมกรากุมภานะครับผมประมาณนั้นนะต้องมารอดูก่อนว่าช่วงนั้นอ่ะ ผมจะยังไงนะครับผมก็มารอลุ้นกันนะว่าน้องคนนี้พันมือโปรของผมเนี่ยจะได้ max ช่วงนั้นไหมนะแต่ว่าตอนนี้กบไม่พร้อมนะผมอ่ะไปเล่น PVP กันดีกว่านะสำหรับเอลซ่าก็นั่นแหละครับทุกคนค่า status ตามนี้เลยนะหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละผมขอเลื่อนช้าๆแล้วกัน ผมขอพูดอย่างหนึ่งนะทุกคนข้อเสียของเอลซ่าหลักๆผมมองว่าเป็นจุดยืนกับแร่ธาตุนะครับผมอันนี้คือข้อเสียแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นนะทุกคนถือว่าโอเคนะเพราะว่าด้วยความที่เป็นสายว่องไวอย่างเงี้ยมันมีค่าหลบ skill อยู่ในตัวทุกคนระยะยืนมันใกล้ก็จริงแต่ว่าถ้ามันหลบมีค่าหลบมาให้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ส่วนแร่ธาตุสำหรับผมนะแร่ธาตุ ต่ำกว่า 1,300 เท่ากับ แร่น้อยนะส่วน 1,300 ถึง 1,500 เท่ากับแร่มากนะครับผมแล้วก็ 1,500 ขึ้นไปสำหรับผมเท่ากับแร่ค่อนข้างสูงนะทุกคนผมจะแบ่งเป็น3ระดับนะครับผมสำหรับผมนะทุกคนสำหรับทุกคนผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมก็คือต่ำกว่า 1,300 เท่ากับแร่น้อย 1,300 ถึง 1,500 เท่ากับแร่ปานกลางแล้วก็ 1,500 ขึ้นไปเท่ากับแร่มากนะครับผมส่วนตัวนี้ก็อยู่ในโซนค่อนข้างแร่สูงแล้วนะทุกคนก็ถือว่าเป็นข้อเสียหลักๆของเอลซ่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเล่น PVP กันดีกว่านะ คนผมก็น่าจะมีอยู่10คนนะครับผมโอ้มีคนมาตีผมแพ้ด้วยนะทุกคน ก็เป็นคนญี่ปุ่นนะครับผมโอ้มีชินจังเลยทุกคนดูดิคือผมไม่กลัวชินจังแล้วนะคือชินจังมาตีผมเหอะผมก็ไม่กลัวนะทุกคนแต่ว่าผมกลัวทีมที่แสงมืดเยอะๆเกียร์แน่นๆนะอันนี้ก็แพ้อยู่ดีแหละทุกคนเนาะ ก็ทีมนี้ก็ถือว่าตัวละครเก่งมากเลยทุกคนมี combo ตัดแร่3ตัว4ตัว5ตัวนะผมแร่เนิร์ดอีก4ตัวโอ้โหคือสุดจัดนะทีมนี้มาแพ้ผมได้ไงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปลองไปดู replay กันนะครับผมชินจังตี9ล้านเลยนะทุกคนชินจังทีมนี้ตีหนักมากเลยนะมาดูกันว่าผมชนะได้ไงนะ ก็เอลซ่าของผม buff แล้วนะ ยังไม่ใช้ skill นะครับผมอัตราการใช้ skill ของเอลซ่าของผมอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะประมาณ50นะครับผมประมาณ 5-60 นะ ก็ยังไม่ใช้ skill เลยทุกคน ใช้แล้วนะ skill ตุ้ม ชินจังก็ ยังนะยังเห็นอยู่นะทุกคน มารอลุ้นกันนะว่าชินจังทีมนู้นอ่ะจะยืนได้นานแค่ไหนนะ ยิ่ง ก็ชินจังล้มไปแล้วทุกคนไม่รู้ว่ามาจากเจสสิก้าหรือมาจากเอลซ่านะทุกคน ยิ่ง ก็ เกมตั้งรับผมชนะบ่อยขึ้นนะทุกคนคือทีมผมมันค่อนข้างที่จะ full แล้วนะทุกคนสำหรับตัวละครนะขาดแค่เรื่องเกียร์นะครับผม ก็มารอลุ้นกันนะผมว่าคริสต์มาสเนี่ยผมจะมี ruby เท่าไหร่นะทุกคน ก็ นั่นแหละครับทุกคนแค่เอลซ่าน้องตัวเดียวอ่ะผมเสีย ruby ให้กับน้องแกเพื่อหากบดำอ่ะ180แล้วนะทุกคน ก็ผมจะพยายามไม่ใช้ ruby ละกันทุกคนผมจะพยายามงกงกหน่อยละกันผมจะพยายามประหยัด ruby แล้วเนาะทุกคนผมจะพยายามเลยนะ ที่ผมทำเอลซ่า max คือผมรีบร้อนเองแหละทุกคนคือยังไงอ่ะ คือน้องแกมันจะ max แล้วไงผมก็เลยแบบอยากให้น้องแก max เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะผมก็เลย ได้เสีย ruby ตรงนั้นไปนะผมอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ผมไม่เสียดายนะผมอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันใหม่นะครับผมอ่ะอาทิตย์นี้ก็มาเริ่มใหม่ได้นะตอนนี้มีอยู่40 ruby นะครับผมก็ถ้าอาทิตย์นี้ได้มาอีก180ก็ได้เป็น200กว่าแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมน่าจะเก็บทันอยู่นะ ก็เพื่อนๆเก็บกันได้เท่าไหร่ก็มาพูดคุยกันได้นะผมอ่ะ ก็ผมสัญญาเลยนะว่าผมจะ พยายามไม่ใช้ ruby แล้วกันทุกคนเพราะว่าคือผมก็ต้องการเกียร์คริสต์มาสเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับผมต้องการเกียร์คริสต์มาสพอสมควรนะ ผมจะพยายาม ไม่ใช้ ruby มากละกันอ่ะพยายามนะครับผม โอเคเกมนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะอย่าง Goblin Slayer เนี่ยผมไม่กลัวเลยนะทุกคน Goblin เนี่ยตัวเนี้ยตัวแทงเนี่ยทุกคนธาตุน้ำเนี่ยคือดูดิผมไม่กลัวเลยนะผมมีเอลซ่าปุ๊บผมไม่ค่อยกลัวตัวธาตุน้ำเลยทุกคนผมกลัวอยู่อย่างเดียวก็คือ combo ต่างๆนะเพราะว่าทีมผม combo มันยังไม่สุดสักทางนะทุกคน ยังเป็นแบบมั่วซั่วอยู่นะ เกมนี้ก็น่าจะชนะแบบชิวๆนะทุกคนอย่างโค้ชนี่นักเรียนเงี้ยก็เล่นง่ายขึ้นนะผมเจอผมก็เล่นง่ายขึ้นเพราะว่ามีน้องเอลซ่านะครับผมนี่คิงก็เป็นประโยชน์นะทุกคนดูดิ summon ของคิงก็มาขวางให้ได้ดีพอสมควรนะก็มีหลายๆฉากนะที่คิงสามารถพลิกเกมได้ทุกคนบางฉากที่ผมดู replay นะที่ผมโดนตีทุกคนคือผมโดนพัดใช่ไหมแล้ว summon คิงอ่ะมันไปขวางตรงหน้าบ้านเขาอ่ะเขายิงขีปนาวุธมามันติด summon คิงนะตัวละครเขาก็เดินมาไม่ได้ด้วยตัวผมก็นั่นแหละครับทุกคนดันไปเป็นฝูงเลยนะก็ถือว่าพลิกเกมได้นะครับผมถือว่าดีอยู่นะสำหรับคิงนะครับผม ก็ออกมานานพอสมควรแล้วนะมาใน collabo 7 บาทนะผม collabo เดียวกับเมลิโอดัสนะครับผมถือว่ายังเก่งทั้งคู่นะแต่ว่าเมลิโอดัสนี่จะดูโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าเก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้นนะทุกคนแต่ว่าคิงรู้สึกว่าโดน nerf summon ไปนะ โดน nerf summon แล้วก็ความบางนะครับผมก็เลยทำให้คิงเนี่ยอ่อนลงนิดนึงนะครับผม โอเคเกมนี้เจอบอสแสงนะครับผมแล้วก็ ไทกะนะ บอสเคด้วยนะทุกคนมาโอ้โหผมโดนตัดแร่นะทุกคนเกมนี้มาผมโดน combo ผมต้องเน้นนิดนึงนะครับผมมา ก็ขอปล่อยมือเองละกัน สังเกตเลยนะครับผมบอสเคทีมนู้นก็จะยืนไม่ค่อยได้นะเพราะว่า คือเอลซ่าของผมนี้แบกมากเลยนะทุกคนยิ่งต้มดูดิทุกคนคนนี้นักเรียนเมื่อกี้ล้มเลยนะใครเห็นบ้างนะ งอดูดิทุกคนอ่ะบอสเคเหลือตัวเดียวอ่ะ บอสเคนะ โอเค อ่ะน่าจะชนะได้อยู่นะผมสำหรับเกมนะ เกมนี้นะครับผมน่าจะชนะชิวๆอยู่นะ คือผมเล่นสบายขึ้นมากเลยนะครับทุกคน อ่ะ ก็อันนี้เพิ่งเป็นแค่วันแรกนะ หลังจากที่เอลซ่า max นะครับผมก็ ต้องมารอดูระยะยาวนะผมว่าเอลซ่า max เนี่ยจะทำให้ทีมผมอ่ะดีขึ้นประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตทีหลังละกันเนาะวันนี้ก็ น้องแกเพิ่ง max สดๆร้อนๆเลยนะผมเมื่อเช้านะตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะผมอ่ะก็มาเล่น PVP ส่งท้ายกันละกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะนี่ทุกคนยิงรัวๆเลยนะแร่ธาตุก็แค่400กว่าเองถือว่าน้อยนะครับผมเพราะว่าผมใส่เกียร์ลดแร่ให้ไงอีกอย่างหนึ่งเดือนนี้ก็มี buff ลดแร่ 30% นะก็ทำให้ลดแร่ไปเยอะพอสมควรนะครับผมอ่ะ มาดูกันนะผมจะขึ้นมาได้ไหมทุกคนแต่ว่ามันชิลมากเลยทุกคนผมว่าน่าจะขึ้นได้อยู่แหละอ่ะก็น่าจะขึ้นได้อยู่นะวันนี้อ่ะเหลืออีกประมาณ ไม่กี่คะแนนนะผมอีกไม่กี่ร้อยนะไม่ถึงร้อยทุกคนอีกประมาณ 70-80 มั้งนะจำไม่ได้แล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวค่อยออกไปดูนะครับ โอเคเกมนี้ก็เจออาม่านะผมเจอฮิมาวาริด้วยนะก็มาดูกันนะว่าจะ ชนะไหมครับอ่ะมีตัวอะไรเนี่ยมีอลิติกิด้วยนะทุกคนอ่ะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะชนะอลิติกิไหมนะ ก็อลิติกิก็เป็นอีกตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะทุกคนเอามา combo ตัดแร่นะครับผมแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เกมจะเอาอลิติกิมาขายนะทุกคนไม่เห็นหน้าอลิติกินานมากเลยนะทุกคนโอ้โหผมจะแพ้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหน่าจะ มีโอกาสสูงที่จะแพ้นะผมอ่ะมารอลุ้นกันนะว่าจะแพ้ไหมเกมนี้อ่ะ โอเคโอเคผมจะพยายามปล่อยตัวแบบเน้นๆนิดนึงคือทีมนู้นมีโคนี่เศรษฐีอะทุกคน มีฮิมาวาริด้วยนะป่วนมากเลยทุกคน โอ้โหผมโดน combo เลยเนี่ยทีมนู้นตัวละครนี้เป็นกองทัพเลยนะคืออลิติกิเป็นตัวที่ buff ดีมากเลยทุกคนคือเป็นตัว buff ระดับ top เลยแหละทุกคนผมคิดว่านะbuff แม่น buff ใช้ skill buff รี skill อะไรอย่างเงี้ยคือมัน buff รี skill เก่งมากอลิติกิอะทุกคนดูทีมนู้นเลยนะก็ผมรัวๆเลยอะ มาแต่ว่าผมก็น่าจะชนะได้อยู่เพราะว่า พลังแห่งเจสแสงแบกนะผมกับเอลซ่าแล้วก็หลายๆตัวรวมกันนะ ทีมมันต้องเล่นเป็นทีมนะครับผมอ่ะก็ทุกคนมีหน้าที่ที่สำคัญนะไม่ใช่ว่าตัวใดตัวหนึ่งที่ เก่งที่สุดหรือว่าอันนั้นที่สุดนะแต่ว่าทุกตัวก็สำคัญกับทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแท้งตัว buff ตัว damage อะไรต่างๆนะผมสำคัญหมดทุกตัวเลยนะ ก็น่าจะชนะได้นะผมสำหรับเกมนี้นะโอ้โหที่ผมเป็นแถวเลยนะ โอเคคือตอนเนี้ยสายพลังของผมเนี่ย เกียร์มันยังไม่ค่อยสุดนะทุกคนเกียร์มันยัง อ่อนๆอยู่นะผมก็จะพยายาม สุ่มให้ได้คริสต์มาสเยอะๆแล้วกันทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวขอหาทีมแป๊บหนึ่งนะครับผม มาเจอทีมนี้กันนะโอ้มีแร่หนืด3ตัวไม่ใช่แร่หนืดเขาเรียกว่าอะไร combo รถสร้าง ranger นะ3ตัวมาลุ้นกันนะว่าจะชนะไหมมีเจสสิก้าด้วยนะทุกคนเจสสิก้าไม้อ่ะผมจะชนะได้ไหมเนี่ย คือเจสสิก้าไม้อะ skill มันค่อนข้างลึกนะครับผมskill กว้าง 350 จุด แต่ว่าโยนกลุ่มหลังด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวธาตุไฟที่มันโยน ที่มันตีแบบแรงๆอ่ะตีแผงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมตัวธาตุไฟที่มันตีลึกๆเนี่ยหายากนะทุกคน อีกอย่างหนึ่งตัวธาตุไฟมันก็จะแพ้พวกตัวโกงๆธาตุน้ำในยุคนี้ไงทำให้ตัวเจสสิก้าไม้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะทุกคนในปัจจุบันนะครับผมเพราะว่า ก็ยังไม่เห็นตัวไฟตัวไหนแบบยิง ไกลๆถึงเจสสิก้าเลยนะครับผมอาจจะมีแหละแบบ500จุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมรู้สึกว่ายังไม่มีตัวธาตุไฟที่ยิงแบบลึกแบบ 800-900เลยนะทุกคนมิลิมมิลิมอาจจะได้แต่ว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมมิลิมยังมีข้อเสียอยู่นะไม่ว่าจะเป็นแร่เยอะเดินช้าหรือว่า buff มากเกินไปนะผมเป็นข้อเสียของมิลิมหลักๆเลยนะจึงทำให้ตัวมิลิมเนี่ยค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยสุดนะครับผมอ่ะเกมนี้ก็น่าจะชนะได้อยู่นะคือเมื่อกี้ทีมผมล้มเป็นแผงเลยนะทุกคนแต่ว่า ยังไม่แพ้นะครับผมถือว่าโอเคนะสำหรับทีมผมนะ โอเคก็ดันขนาดนี้ก็น่าจะชนะแหละทุกคนอ่ะคูณ2ไปเลยนะเดี๋ยวมันจะช้านะผมโอ้ตอนนี้คลิปผมไม่แน่ใจว่ากี่นาทีแล้วนะคือแบบตัดตัดอัดอัดตัดตัดนะ ก็หลายช็อตมากเลยนะทุกคนอ่ะ ก็ชนะไปเช่นเคยนะครับผม ยังไม่ขึ้นนะทุกคนน่าจะอีกตาหนึ่งนะโอ้โหขาดคะแนนอีกแค่11แต้มนะอ่ะเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน เจอทีมนี้นะครับผมโอ้มีแร่หนืด3ตัวมีตัดแร่แร่หนืด4ไม่ใช่แร่หนืดเขาเรียกว่าอะไรสร้าง ranger นะผมชอบเรียกผิดอ่ะทุกคนอ่ะขอรีละกันทีมนี้ดูน่าจะโหดเกินนะแตกมืดแม็กเยอะเกิน อ่ะขอข้ามละกัน โอเคทีมนี้ มีโบบินอ่ะไม่สู้ละกันไม่อยากเอาทีมกันบินไปนะไม่ใช่อะไรทุกคน ไม่ <laughs> ค่อยอยากจะเล่นทีมกันบินนะ โอเคทีมนี้อ่ะน่าจะได้อยู่ทีมนี้มี combo ตัดแร่มากนะผมต้องพยายาม save แร่หน่อยนะครับผมพยายามจะไม่อัพแร่นะเพราะว่าการที่เราอัพแร่เนี่ยเราเสียแร่ไปตั้ง 2,600 นะทุกคน 2,600 ของผมเนี่ยสามารถปล่อยได้ถึง5ตัวละครเลยนะถือว่าไม่ควรอัพแร่นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้แร่เราหนืดเองนะทุกคน อ่ะโอเค ก็น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวผมขอปล่อยตัวนิดนึงนิดนึงโอเคทีม B มาทีม A นะ ปล่อยเจสสิก้าไปมีบอส CEO ด้วยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะโอเคมีฮิมาวาริด้วยแต่ว่าผมก็มีลูเดียสนะครับผมกับบอสเคนะก็น่าจะช่วยกันเก็บฮิมาวาริได้อยู่นะครับผม มีอาม่าด้วยนะ น่าจะไหวอยู่ทุกคนโอ้แต่ว่าดาวินชีกำเริบนะทุกคนอ่ะผมต้องให้เอลซ่าไปยิงดาวินชีนะก็ยิงล้มไปแล้วนะ โอเคดาวินชีก็เริ่มหายแล้วนะทุกคนอ่ะ ก็เน้นทีม B ก่อน โอเคตอนนี้ดาวินชีไม่เห็นแล้วนะทุกคนโอเคสามารถฆ่าดาวินชีได้ละตัวปัญหานะโอเคโอเคตอนนี้ตัวอะไรเอ่ยอาม่านะครับผมอาม่าป่วนมากเลยนะถือว่าอึดมากพอสมควรนะครับผมอาม่านี่เป็นตัว เก่งแบบเสมอต้นเสมอปลายนะเพราะว่าแต่ว่าแน่นอนแหละครับทุกคนระยะเวลามันเปลี่ยนไปมันก็จะเก่งน้อยลงนะตามระยะเวลาแต่ว่า คือมันก็ไม่ได้จะโดน nerf อะไรขนาดนั้นมั้งนะถ้าผมจะไม่ผิดนะทุกคน โอเคกดคูณ2ไปเลยนะถ้าเรามั่นใจว่าเราสามารถดันชนะได้เราก็แค่กดคูณ2ไปเลยนะทุกคน มันก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนะผมสำหรับคูณ2นะ เพราะว่าทีมเราได้เปรียบแล้วไงก็จะชนะเร็วขึ้นนะครับผมโอเคน่าจะขึ้น master แล้วนะทุกคนเกมนี้เนาะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับผมคือคลิปที่แล้วผมพูดผิดนะทุกคนผมบอกว่าวันพุธทั้งที่เป็นวันอังคารนะเมื่อวานนะครับผม ก็ขึ้นมาได้เช่นเคยนะครับผมคือผมจบมาอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่า มันจะเสียวสันหลังนิดนึงตอนช่วงประมาณตอนเย็นวันเสาร์นะทุกคนคือแบบชอบโดนตีแบบยับเลยนะทุกๆแบบ5นาทีอย่างเงี้ยโดนตีบ่อยมากเลยทุกคน ก็ขึ้นมาได้สบายๆเลยนะครับผมไม่ต้อง ใช้ขนดันนะแต่ว่าต้องมาลุ้นกันว่า ถ้าเกิดวันเสาร์ตอนเย็นเนี่ยจะสามารถยืนยงคงกระพันตรง มาร์ทได้ไหมทุกคนถ้าไม่ได้ก็ต้องยัดขนนะครับผมก็ต้อง เอา ruby ยัดขนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละครับเนาะเราก็มาอัพน้องเอลซ่า max เลยนะครับผมโดยที่เราไปรีหากบในห้องทดลองนะครับผมก็ได้มา 4-5 ตัวนะทุกคนก็ถือว่าเจ็บไปพอสมควรนะผมเพราะเสีย ruby ไปแบบโอ้โห เยอะมากเลยทุกคนคลิปที่แล้วเสียไปเท่าไหร่100เนาะคลิปนี้เสียไปอีก70นะครับผม170เลยนะเพื่อน้องเอลซ่านะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยเก็บใหม่ละกันผมจะเก็บจริงๆแล้วแหละทุกคนผมไม่น่าจะเอาไปสุ่มอะไรแล้วแหละเนาะทุกคนสำหรับเดือนนี้นะแล้วก็เดือนหน้าก็เป็นเดือนปกติเนี้ยผมก็ไม่น่าจะเอา ruby ไปสุ่มอะไรแล้วนะทุกคนก็น่าจะเก็บยาวจริงๆแล้วแหละเนาะก็มาเริ่มเก็บกันแบบจริงๆจังๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่จะดองไปกับผมนะครับผมก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมก็อย่ามือลั่นเหมือนผมนะก็หวังว่าเราจะมี ruby กันมากพอสำหรับคริสต์มาสปีนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับ